สวัสดีครับ Top Prop Tomorrow นะครับ วันนี้ผมได้รับคำเชิญจากคุณวินแห่ง Sansiri อีกแล้วนะฮะจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้ผมเคยได้รับคำเชิญจากคุณวินไปดู Sansiri Sustainable Home Prototype 1 อันนั้นเป็นตัวต้นแบบที่เราทาง
ใช่ครับ
Sansiri เองเริ่มต้นทดลอง มาแสดง
ใช่ครับ ก็คือจะเป็นตัวต้นแบบที่เราลองเปิดเป็น lab room อะครับ ที่เราทดลองจากการเอา
อืม
Sustainable Design ต่างๆนะครับ มาลองใช้ในตัวบ้าน Prototype ตัวนั้นนะครับเพื่อที่ว่าเราจะลองทดลองดูว่าอันไหนมัน
อืม
work อันไหนไม่ work ครับ
อ่าแล้ว feedback เป็นไงบ้างตอนนั้น
คือตอนนั้นก็คือได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งในส่วนของตัวลูกค้าที่มาเยี่ยมชมเองหรือในส่วนของตัวภาคส่วน
อืม
partner ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือได้ร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็พัฒนาตัว product ตัวนี้ต่อไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทาง Product ใหม่ๆของทาง Sansiri ในปีนี้เองเนี่ยก็เริ่มมีการนำตัว Prototype ที่ทดลองเอาไปเริ่มปรับใช้แล้ว
ใช่ครับ ก็คือตัว Prototype ในวันนั้นนะครับ ก็คือมาสู่ในตัว
อ่า
Sustainable Design ในวันนี้นะครับในตอนนี้ก็คือเราได้ทดลองจนได้ผลลัพธ์ที่นิ่งแล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัวลูกบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวคนที่เข้ามาอยู่อาศัยจริงๆนะครับ
ครับ
ก็เลยมาสู่ในส่วนของปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปนะครับ
อ่า
ที่เราจะทำ Sansiri Sustainable Design นะครับ สร้างสุขที่ยั่งยืนก็คือการออกแบบเพื่อนวัตกรรมให้ลูกบ้านแล้วก็คนที่อยู่อาศัยเนี่ยมีความสุขอย่างระยะยาวมากที่สุดครับ
อ่า อย่างวันนี้เราอยู่ที่โครงการอะไรฮะ
valles HAUS ครับของ Sansiri นั่นเองนะครับ
โอ้ซึ่งมีการคุณวินบอกว่ามีการนำตัว Sustainable Design มาปรับใช้ในตัวโครงการทั้งภายนอกภายในเลย
ใช่ครับ เราก็มีการเอาไอเดียของในเรื่องแกนความคิดทั้ง 4 แกนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Health and Well-being Design นะครับ
อ่า
Cool Living Design Green Materials แล้วก็
อืม
Resource Efficiency นะครับ ทั้ง 4 แกนเนี้ยได้เอามาอยู่ในตัวโครงการต่างๆของ Sansiri อย่างครบถ้วนเลยครับ
เดี๋ยวขอให้คุณวินพาไปดูข้างในดีกว่า
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันครับ
ครับ อันนี้คือ valles HAUS
ใช่ครับ
อย่างโครงการนี้ได้ยินมาว่าเป็นโครงการที่พูดว่าเป็นคอนโดปลอดฝุ่น
ใช่ครับ ก็คือตัว valles HAUS เนี่ยก็คือมีการคิดถึงตัวฝุ่นนะครับ ที่จะมาทุกปีเลยก็ไม่เป็นช่วงปลายปีก็ต้นปีเนี่ยก็เป็นช่วงฝุ่นหนักๆเลย แต่ใช่ว่าตอนกลางปีจะไม่มีฝุ่นเนาะ เราก็เลยคิดว่าระบบอากาศของตัว valles HAUS เนี่ยก็คือเป็นระบบปิดนะครับ เพื่อที่จะให้
ครับ
ฝุ่น PM 2.5 หรือแม้กระทั่ง 0.1 ไมครอนเนี่ยก็คือเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะเรามีเครื่องกรองอากาศทั้งหมด 6 ชั้นนะครับ ตัวฟิลเตอร์นี่ 6 ชั้นเนี่ยก็จะกรองทั้งฝุ่นหยาบฝุ่นละเอียดนะครับ รวมถึงพวกเชื้อไวรัสต่างๆ เชื้อราต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ เรามีตัวเหมือนแสงสีฟ้านะครับ ที่จะกรองอีกทีนึงครับ
แต่ว่าคนอยู่โครงการนี้ไม่ต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศแล้วเขามีติดตั้งมาให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
รวมถึงด้านนอกผมได้ยินมาว่ามีการ นำต้นไม้ที่ช่วยในเรื่องของการกรองฝุ่นฟอกอากาศให้ด้วย
ใช่ครับ คือ Sansiri เนี่ยครับก็จะมีการคิดถึงในเรื่องของ landscape นะครับที่
นะฮะ
นอกจากในเรื่องของความร่มรื่นสวยงามแล้ว เรายังคิดถึงฟังก์ชันในการเพาะปลูก หรือว่าในฟังก์ชันที่ relate กับตัวคนผู้อยู่อาศัยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ที่มันสามารถกรองฝุ่นนะครับ แล้วก็ซับเสียงได้ด้วยครับ
ครับอย่างโครงการนี้เป็น Pet Friendly ด้วยเรามีทำอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกไหมฮะ
จริงๆต้องมาดูตรงนี้เลยครับ คือตัวโครงการของเรานะครับ
อ่า
ก็มีการทำตัวเหมือนกับว่าเป็นตัวชั้นนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายให้กับน้องหมานะครับ ก็สามารถให้สุนัขแมวต่างๆนะครับ ที่มีขนาดเล็กนะครับ สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ เพราะตรงนี้ก็จะมีประตู 2 ชั้นนะครับ ก็คือปลอดภัยแน่นอน
จริงๆมันได้พื้นที่ห้องเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาน้องหมาอยู่ในห้องบางทีถ้าเกิดพื้นที่มันจำกัดเงี้ยเขาก็อยู่แค่นี้แต่พอการดีไซน์ที่ตรงระเบียงเนี่ยออกเป็นกึ่งๆ semi outdoor เนอะอย่างเขาออกไปใช้ชีวิตได้ตรงนี้ก็ยังรับแอร์แล้วยังได้ความปลอดภัยจากเรื่องอากาศที่ฟอกมาด้วย
ใช่ครับแล้วก็คือสามารถออกไปดูวิวอะไรอย่างนี้ได้บ้างครับ
นะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกที่สามารถเปิดปิดได้ด้วย
ใช่ครับ ตัวกระจกนี้ก็คือจะเป็นตัวกระจกที่กรองแสงอีกนะครับ ก็คือกรองแสงด้วยกระจกตัดแสงสีเขียวนะครับ แล้วก็มีการใช้ฟิล์มนะครับ เพื่อที่จะสะท้อนรังสี UV แล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยเย็นมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเข้ามาสู่ในส่วนของตัว Cool Living Design ครับ ที่เราออกแบบนวัตกรรมนะครับ ให้คอนโดแล้วก็บ้านเย็นนะครับ ด้วยตัววัสดุในการลดความร้อนนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการออกแบบนะครับ ที่เอาต้นไม้หรือว่าเอาความเป็นธรรมชาติ หรือว่าทิศทางลมทิศทางของตัวการหันของคอนโดเนี่ยก็คือมีผลหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราคิดมาอย่างดีละ เพื่อให้ตัวบ้านและคอนโดเย็นมากขึ้นครับ
อย่างตัวระบบต่างๆที่เราติดตั้งไปให้เนี่ยฮะผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาก็สามารถมอนิเตอร์ดูได้ว่าค่าต่างๆเป็นยังไงด้วยได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือเราจะสามารถดูจากหน้าจอแสดงผลต่างๆตรงนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ PM นะครับ หรือว่าอุณหภูมินะครับ ความชื้นนะครับ แล้วก็ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับผู้อยู่อาศัย เพราะว่าถ้าเกิดบริเวณไหนที่มีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเนี่ย เราจะเริ่มมึน เราจะเริ่มไม่สบายตัวละ ซึ่งตรงนี้เรา concern มากนะครับ เราก็จะมีระบบเหมือนแรงดันบวกนะครับ เพื่อผลักคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไปเพื่อให้ห้องมีออกซิเจนได้มากที่สุดครับ
ซึ่งระบบเนี้ยจริงๆผมคิดว่ามันดีมากนะเพราะว่าหลายๆคนจะนึกถึงว่าในห้องนอนเนี่ยบางทีถ้าเกิดเรานอนอยู่แล้วเราไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนอากาศเนี่ยเราจะรู้สึกว่านอนแล้วกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ
ใช่ครับ คือตรง Health and Well-being เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราแน่นอนเรื่องของเทรนด์สุขภาพเนี่ยมันคู่กับการนอนอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้หลับลึกที่สุด
ครับ
การมีออกซิเจนเข้ามาเนี่ยทำให้เราหลับลึกแล้วก็ปลอดโปร่งมากที่สุดครับ ในการตื่นสดชื่นต่างๆเนี่ยครับ
ครับ แล้วในอย่างในตัวห้องเองเนี่ยเรามี ส่วนไหนที่เราเติมเข้าอีกในตัว Sustainable Design อะไร
จริงๆ เรามีในเรื่องของตัว Zero VOC นะครับ คือปกติแล้วนะครับ ตัวบ้านหรือว่าคอนโดสมัยก่อนนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการปล่อยสารระเหยละ
อืม
ที่เป็นตัว VOC เนี่ย ซึ่งจริงๆ มันจะไม่ได้กระทบในวันนี้เลยนะครับ หมายถึงว่ามันจะต้องสะสมเป็นระยะเวลานานๆมาก ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ร่างกายเราไม่สบาย ตรงนี้ครับเราก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นจุดสำคัญนะครับในการพัฒนาเพื่อที่ว่าเราจะเอา product หรือว่าวัสดุต่างๆ ในคอนโดเนี่ยให้มันปลอดตัวสารระเหยให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถทำไปได้ถึง 0% เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีศูนย์นิดๆ แต่ว่ามัน จะไม่กดไม่ส่ง
ใกล้เคียงสุดมาก
ใช่ มันใกล้เคียงศูนย์มากๆครับ มันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อ สุขภาพของผู้อยู่อาศัยแน่นอน
คุณวินฮะมีส่วนไหนภายในบ้านหรือว่าภายในห้องพักอาศัยที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันเป็นตัวที่คายพวกก๊าซสารระเหยพวกเนี้ย
พวกสารระเหยพวกนี้นะครับหรือ VOC เนี่ยจริงๆมันอยู่แทบจะทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นนะครับตัว
อืม ครับ
หรือว่ายาแนวหรือว่าสีต่างๆ แม้แต่กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม
มันสามารถมีสารพวกนี้เคลือบอยู่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะค่อยๆคลายออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ
ผมจำได้ว่าคราวก่อนที่ไปดูบ้าน prototype มันจะมีส่วนของที่เป็น Green Material
ครับ
อย่างที่นี่เราก็มีการนำมาใช้นะฮะ
ครับเราพยายามจะผลักดันนะครับให้กับทุกโครงการ
อืม
ใช้งานเรื่องของ Green Materials ได้มากที่สุดผ่านทั้ง Green Supplier หรือว่า Green Partner ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะทำให้ วัสดุของเราเนี่ยมัน รักโลกมากที่สุดนั่นเองนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้วัสดุที่ upcycling นะครับหรือว่าการที่เรามีการออกแบบนะครับจาก precast ต่างๆนะครับเพื่อให้การใช้วัสดุต่างๆเนี่ยมันไม่เหลือเศษ หรือว่าการใช้เศษของมันให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ตรงนี้เราก็จะพยายาม apply กับทุกโครงการเลยครับ
ก็คือเหลือ waste ให้มันน้อยที่สุดแหละ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ตัวต้นทางด้วยครับไปถึงตัวต้นทางของตัวซัพพลายเออร์ของเรานะครับ ว่าเขาต้องมีการ Verify ตัววัสดุต่างๆนะครับ ว่ามัน green ยังไงหรือว่า process ของเขาเนี่ยได้วัสดุต่างๆเนี่ยมาได้ยังไงด้วยครับ
จริงๆค่อนข้างเข้มข้นกับการเลือก partner อะไรเงี้ยนะ Sansiri
ใช่ครับ จริงๆก็ด้วย partner ที่เขาก็มีเป้าหมายเดียวกันด้วยครับเราก็ผลักดันไปด้วยกันว่าจะทำยังไงให้วัสดุหรือว่าการออกแบบหรือว่าการก่อสร้างบ้านเนี่ยมันลดคาร์บอนได้มากที่สุดครับ
ครับ ขอถามในมุมของผู้บริโภคมั่งถ้าถามอย่างเงี้ยฮะสิ่งที่ผู้บริโภคได้ประโยชน์เต็มๆจากการที่เข้ามาอยู่ใน Sustainable Design ของทาง Sansiri เนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรเงี้ยบ้าง
การที่เรามี Sustainable Design เนี่ยคือเราคำนึงถึงเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฝุ่นที่มันมาทุกปี ถ้าเราได้อยู่บ้านหรือคอนโดที่ปลอดฝุ่นเนี่ยแน่นอนนะครับ คือเราออกไปข้างนอกเรายังใส่หน้ากากได้ แต่พอเวลาเรานอนเนี่ยหรือว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราจะเริ่มสบายละคราวนี้ตัวบ้านเนี่ยแหละก็จะเป็นตัวที่กรองฝุ่นให้เราได้นะครับ หรือว่าตัว สารระเหยต่างๆนะครับ คือแน่นอนนะครับมันมาคู่กับพวกเฟอร์นิเจอร์ มันมาคู่กับตัววัสดุตกแต่งบ้านอยู่ละทาง Sansiri เองก็concern เรื่องนี้นะครับพยายามทำให้มันเป็น Zero VOC ได้มากที่สุดนะครับในตัวทุกวัสดุหรือว่าทุกอุปกรณ์ในการอยู่ในบ้านนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากในเรื่องของฝุ่นในเรื่องของตัวสารระเหยละ
ฮะ
การออกแบบนะครับเราก็คิดถึงเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะครับแล้วก็คิดถึงทุกวัยแล้วก็
อืม ครับ
สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับคือในเรื่องของการออกแบบเนี่ยแน่นอนบ้านหรือคอนโดหลังหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนวัยเดียวเนาะ
อืม
มันมีหลายๆวัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนแก่หรือว่าคนที่จะต้องใช้เข็นต่างๆเหล่านี้เราก็มีการแทรกในเรื่องของการออกแบบตรงนี้เข้าไปในทุกส่วนครับเพื่อให้คนอยู่เนี่ยสบายที่สุดเลยน้องหมาหรือน้องแมวเนี่ยอยู่ได้อย่างสบายครับ
ครับ รวมถึงการออกแบบเรื่องไลฟ์สไตล์พฤติกรรมในการอยู่อาศัยให้ด้วย
ใช่ครับเราก็จะคำนึงถึงในเรื่องไลฟ์สไตล์คืออย่างสมัยเนี้ยไม่ใช่แค่จิมหรือฟิตเนสอย่างเดียวนะที่เป็นการออกกำลังกายหลักเดี๋ยวนี้เราพยายามแทรกเรื่อง
อืม
soft gym นะครับอย่างในเรื่องของพวกพิลาทิสหรือว่าอุปกรณ์ในเช่นวารีบำบัดอย่างเงี้ยเข้ามาในส่วน ในการใช้ชีวิตของตัวลูกบ้านด้วยอย่างตัว valles HAUS อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่มีตัว อุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในเรื่องของ Health and Well-being เนี่ย ผนวกเข้าไปกับเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ
พูดถึงแล้วอย่าง valles HAUS นี่เป็นหนึ่งในโครงการที่ผมฟังแล้วผมน่าอยู่ <laughs> เพราะว่าในเรื่องของ สุขภาพเราที่อยู่ในห้องเองก็ดีส่วนกลางก็ดีเริ่มถึงวิธีการใช้ชีวิตการอยู่การออกกำลังกายอะไรเงี้ยทางนี้คิดไว้ให้หมดเลย
ใช่ครับ
นะ
รวมถึงในตัวของตัวพลังงานนะครับในตัวของส่วนกลางเนี่ยเราก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับเข้ามา
อืม
support นะครับเพื่อช่วยในการลดพลังงานจากตัว โรงงานไฟฟ้านะครับทำให้เราได้ใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นนั่นเอง
ถ้ารอบหน้ามีอะไรที่อัปเดตเนี่ยอย่าลืมเชิญผมมาอีกรอบ
ได้เลยครับตรงนี้เดี๋ยวเชิญแน่นอนครับ
ได้ อันนี้ขอบคุณคุณวินมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ